สวัสดีทุกคนครับ ผมเจษเอง วันนี้เราก็กลับมาอยู่ที่เกม Cuphead อีกเช่นเคยครับ สำหรับ อี พี แล้วที่เราไปจัดการเจ้าบอส เอ่อ รถไฟมา รถ อ่า รถ รถไฟเหาะเนี่ย ทางตรงนี้มันก็ได้เปิดขึ้นมา แล้วเราก็จะมาเล่นตรงนี้ไป ทางนี้ก็เปิดขึ้นมาเพื่อมาเชื่อมกับตรงทางตรงกลาง ที่มันมีช็อปอยู่ โอเค บอสที่เราจะไปจัดการตัวต่อไปก็น่าจะอยู่ฝั่งนี้นะ ไอ้ตรงนี้น่าเป็นทางเข้าไว้ส่วนลึก มันจะมีบอสอีกตัวหนึ่งตรงนี้ที่เราเดินมาเจอกัน อี พี ที่แล้ว ก็ตรงบอสตรงนี้เลย ตรงนี้มีอะไรเข้า เอ้ย ตรงนี้เข้าไปได้ เฮ้ย แล้วผมจะเดินไปไหนเนี่ย เอ๊ะ ผมลองกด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 ดูกัน ไม่มีอะไรเนาะ โอเค ตรงนี้ก็ได้ฮะ ว้าว ไปเลยฮะ เหมือนจะเป็นบอสตัวนี้ก็ลุยกันเลยฮะ โอ้โห พื้นที่น้อยมาก ผมใช้ปืนเขียวแล้วกัน มังกรปล่อยแสงเลเซอร์จากดวงตาด้วย โอเค แล้วต้องเน้น parry นะฮะ เหมือนเขาอยากให้เรา parry มากเลย โอ้ย มังกรมันพ่นไฟ พ่นบอลเพลิง ข้างล่างมีอะไรด้วยนะ อุ้ย ไม่ทันนะ เอาเลยฮะ มันจะพ่นบอลเพลิงมันแล้ว โอ้ double ball อันตรายมากเลยนะเนี่ย อุ้ย โอเคครับ ซุปเปอร์ไปเลย มาบอล บอลเพลิงของเจ้ามังกรนะ เหมือนมันจะเปลี่ยนร่างเป็นเฟสที่สองนะฮะ โลหูลิ้น เอ้า มันกระโดดม้วนตัวใส่เราด้วย ทำยิงมันใกล้ๆเลย เอา เอา ผมลืมมองพื้นเลย เรากำลังโฟกัสไอ้มังกรอยู่ อ๋อ ว่าผมต้องเปลี่ยนปืนละ ไอ้ปืนที่สองอาจจะไม่ work แล้วครับ ต้องกลับไปใช้ปืนแรก โอเค ต้องใช้ไม่ใช้ปืนนี้เหมือนเดิมนะ damage น่าจะทำได้มากกว่า โอเค เดินเข้าไป parry ฮึบมาบอลเพิ่มมาแล้วฮะ อึ๊บอึ๊บโอเค เอาผมลืมดูพื้นเลย โอ้โห กระโดดขึ้นมาก็โดน น่าจะเป็นบอสที่เอาเรื่องอีกตัวหนึ่งฮะ บอลเพลิง double บอลเพลิง แล้วก็มีหางมัน การโฟกัสทั้งจอเนี่ยเป็นอะไรที่ลำบากมากเลย โอ้ยอยากจะลงไป parry แต่ก็ทำไม่ได้ หางครับ อุ้ยมันจะเข้ามาโดนเราใกล้ๆด้วย หางครับ โอเค โอเค ลำแสงจากดวงตา หางครับ ลูกบอลครับ เยอะมาก อุ้ย ผมจะกดแดชแต่กดไม่ทัน โอเค มันเป็นเฟสเรียบร้อยแล้ว ไม่แน่ใจว่าเราเดินไปยืนบนลิ้นมันได้หรือเปล่า แต่ไม่ได้หรอก มันเยอะขนาดนี้ เอาแล้วผมกระโดดไม่โดนเมฆ ลงไปตายเลย ผมว่ามันต้องปล่อยหางมาแน่ ไม่ปล่อยฮะ นี่ต้องระวังข้างหลังละ ไฟบินฮะ อย่าไปเฟสนี้จากตอนไหนเนี่ย โอ้ มันบินกันเต็มเลย เอา เอารัวด้วย มันยิงไม่โดนเลยนะ ไอ้ตรงที่ผมยืนอะ ลงวัดใจแล้วปล่อย เอ็กซ์ตร้ามูฟเลย โอเคฮะ ล่วงแล้ว โอ้โห กลายเป็นสุดยอดคีเมล่าแล้วตอนนี้ โอ้โห ฟ้าฝนไม่เป็นใจตกหนักมาก ต้องมีการเปลี่ยนอาวุธเซตแรกออกฮะ เป็นกระสุนติดตามไม่งั้นมันยิงไอตัวเฟสสามไม่ได้ เพราะไอเมฆที่เรายืนไอตรงอันที่สามมัน ยิงไม่โดนฮะ อ๋อ ผมรู้แล้วทำไมตอนตกจากเมฆมันกระโดดไม่ได้ มันติดเป็นแพรี่อะ มันเลยกระโดดไม่ได้ ค่อนข้างแย่เลย ห่างครับ โอ้ย ผมกระโดดไปแพรี่ไม่ทัน โอเคฮะ เนี่ยเราเก็บ เอ็กซ์ตร้า มูฟไปใช้ตอนนี้ หามุมมันนะ ไปเลย อื้อหือ จากตรงนั้นก็โดนเลย เฮ้ย ไอโดดขึ้นมาสิ ไอ้ แล้วจะเลือกที่ไหนไปสู้สเตจสุดท้ายเนี่ย โอ้โห ลูกไฟข้างล่างมันน่ารำคาญจัดๆเลย เต็มสิบไม่หักเลย ระดับความน่ารำคาญของมันอะ โอเค เป็นร่างผมควรอยู่ข้างบนอะ ประมาณช่องสอง หรือไม่ก็กระโดดลงไป เอ็กซ์ตร้า เราไม่ควร เอ็กซ์ตร้า ตรงพื้นอะเนี่ย ไอ้พวกนี้มันยิงได้ไหมเนี่ย ยิงไม่ได้ฮะ เรา หลบ หลบลูกไฟดีๆ แล้วเราก็ปล่อยให้กระสุนเราทำงานไป เอาผมกระโดดลงไปเฉยเลย เฮ้ย โอเค โอเค เราท้ายมาแล้ว ไม่ได้มาเฟสนี้บ่อยๆนะ บอลเพิงอะ โอ้ย แล้วแตกตัวออกมาเป็นลูกบอลสี่แฉก อร่อยมาก โอเค เปลี่ยนร่างแล้ว มา ร่างนี้ก็รำคาญไม่แพ้กันเลย โดนไหมเนาะ โดนอยู่ฮะ มาใช้กระสุนเขียวเลย โอ้ย ไม่ได้ดู ดู ดูไม่ทันด้วยซ้ำเมื่อกี้ เฮ้ย ไอ้ไฟเวนเอ้ย อย่า อย่า มาแล้วฮะ ร่างนี้แหละยาก โอ้ย อย่าไปยิงโดนไอ้นี่มันดีกว่า เราใช้ เราเปลี่ยนกระสุน โอ้ย หลบไม่ทัน ไม่รู้มันมีท่านี้ด้วย ตอนนี้ไปเร็วแฮะ มาแล้ว ร่างน่ารำคาญของมัน เอ๋ฮู้ฮู้เอ๋ฮู้ฮู้ไม่หยุดเลย ปัง อยู่ข้างบนไว้แล้วก็รอมันได้เสียงเอ๋ฮู้ฮู้แล้วเราก็เตรียมโดดเลย นี่ไง เอ๋ฮู้ฮู้เกือบ เอ้ยเวน ไม่ทัน มันเอาเราจนได้ ทีนี้ก็ระวังทั้งกระทั้งกระทั้งกระสุนไฟ ทั้งที่เราจะต้องยืน โอเค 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 มันจะอ้าปาก เอ้า มันยิงสองรอบ แล้ว แล้ว แล้วพี่แกยิงยังทีเลย มาแล้วฮะ โอ้โหย หลบไม่ทัน โอเค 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 เราท้ายแล้วฮะ จุดพลิกผันของร่างนี้น่าเป็น extra move ที่เราเก็บได้ฮะ เรามันพ่นไฟดีๆฮะ มันเอาละ พยายามเก็บ extra move ให้ได้เยอะที่สุดฮะ จุดพลิกผันของเราจะอยู่ที่ extra move อะ ผมว่ามันน่าจะพ่นสกิลใหญ่มาละ ใกล้ละ ใกล้แล้ว อุ้ย อุ้ย โอเค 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 เป็นกระสุนเลยฮะ ตรงนี้สิลำบาก พื้นที่ก็น้อย ไหนจะต้องหลบรถไฟ ไหนจะต้องยิงบอสอีก โอ้โห นึกว่าจะรอด เอาละฮะ มันพ่นแก๊สแล้ว โอ้โห เลย พ่อเอ๋ย เลยเนี่ย เวน กลายร่างมาแล้ว ตั้งใจเล่นนะฮะ ผมที่ต้องตั้งใจเล่น มันมาแล้ว เฮ้ย ขึ้นไป ขึ้นไป ยิงรัวจังเลย วัดใจตรงนี้แหละ นั่นแหละ แล้วผมก็ตายฮะ ตอนตัดคลิปมันก็ไม่เหลือกี่นาทีหรอก แต่ตอนเล่นนี่สิ ไม่รู้เท่าไหร่ มันต้องตายมังกรตัวเนี้ย มันต้องตายอ่ะ ไม่รู้มันต้องตายอ่ะ โอ้ผมจะตายก่อนแล้วชีวิตนี้ นี่ อันนี้เราน่าจะบินไปถึงพอดีอะ แล้วก็โดนลูกไฟขึ้นมาโหม่งพอดีด้วย เปลี่ยนละเปลี่ยนละ ผมลองเอาหัวใจสี่ดวงมาดีกว่า เผื่ออะไรได้จะดีขึ้น ฮึบ ดีมากนี่แหละ หัวใจเราได้ใช้แล้ว โอ้ยลืมไปว่ามันแดงไม่ได้ ผมว่าเอาไปอันนี้ดีละ เอาต้องรอตายก่อน บินไปยิงมันนะ แล้วกระสุนแบบสามนัดมาไม่ได้ เพราะมันติดเวฟสอง ที่มันต้องใช้กระสุนไอ้นี่ กระสุนม่วงยิง นี่ อืม ไปแล้วไปแล้ว กระบวนไฟมาแล้ว ยิงลิ้นไม่ได้เนาะ เพราะมันโยนบอลม่วงๆใส่ลิ้นมันก็ไม่เป็นไร โอ้เกือบแล้วเกือบแล้ว ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อหรอกนะว่าจะชนะไม่ได้ ไม่เชื่อ โอ้ย ฝนตกฟ้าคะนอง อุ้ยไฟ นึกว่ามันจะทำอะไรสักอย่าง โอ้ยหลบ เฮ้ยมาแล้ว ไม่เชื่อหรอกนะว่าจะไม่ตายอ่ะ มันไม่ตาย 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 โอเค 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 เฮ้ยตายสักที ตายสักที อืม อยู่ที่ได้เกรดอะไรได้เกรด B โอเค เอ๊มังกรพิชิตได้แล้วฮะ ปลดสะพานสายลุงนี้ขึ้นมา พร้อมกับได้สัญญา ฮ่า หมดหรือยังปอตรงเนี้ย ผมว่าคลิปนี้น่าจะนานมากพอนะ เอาละครับสำหรับ Cuphead อี พี นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อไม่ให้คลิปมันจะยาวไปมากกว่านี้ ผมว่าคลิปมันน่าจะเกิน สิบห้า นาทีแล้วมั้งเนี่ย ถ้าเอาไปตัดเนี่ย หรืออาจจะมากกว่านั้น ก็สำหรับคลิปหน้าก็จะเป็นบอสอะไรตัวต่อไปก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอของ Cuphead อี พี นี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ